ครับผมมาต่อกันด้วยเรื่องของ Box element ครับ หัวข้อย่อยของ Box element มี กล่าวถึงว่า Box element คืออะไร แล้วก็ตามด้วยการใช้งาน Box element นะครับที่มีการใช้งานมีอยู่ 3 ส่วนก็คือมี margin padding border และตามด้วย การ กำหนด property แบบ shorthand ครับผม แล้วก็ พูดถึงเรื่อง default value ก็คือค่า default ของตัว box element เนี่ยในแต่ละแท็กเนี่ยมีอะไรบ้าง นะมาด้วย box element คืออะไรก่อนนะครับ ตัว box element เนี่ยมันจะเกี่ยวกับแท็ก HTML ของเรานะครับแต่ละแท็กของเราเนี่ยเช่นตัวแท็ก div นะครับเรามีใช้แท็ก div ไปแท็กเราใช้แท็ก p แท็ก a แท็ก ul li อะไรพวกนี้ครับมันจะ มีคุณสมบัติ ที่เป็น box element ครับผมทุกตัวสามารถที่จะเป็นบล็อกได้ มันก็คือกล่องนั่นเอง แต่เจ้ากล่องตัวกล่องเนี้ยมันไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาและที่ใส่อะไรเข้าไปได้ฮะ มันมีกล่องที่มีคุณสมบัติพิเศษ ดังนี้นะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือรูปแบบของตัว box element มัน คือตัวกล่องนี้มี border แน่นอนละใช่ไหมครับ สามารถกำหนดว่า border เนี่ยมีความหนา กี่พิกเซล เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดเรากำหนดความหนาหนาขึ้นก็จะหนาแบบนี้ครับ หนาขึ้นมา แล้วก็ margin ครับผม margin ก็คือเป็นค่าระยะห่างในส่วนกรอบนอก border นะครับ แล้วก็ ส่วน padding ด้านในนะครับ ด้านในของกล่องนั่นเอง แล้วก็ ส่วนบรรจุ content ก็คือเราบรรจุอะไรเข้าไปในแท็กปุ๊บก็ถือว่าเป็น content ของตัวบล็อกนั้น ใช่ไหมครับ จบแล้วครับเรื่องของอะไรคือ box element คุณก็เข้าใจแล้วมี 3 ส่วนด้วยกันทีนี้การใช้ margin padding border เนี่ยมันใช้ต่างกันยังไงนะครับ พูดถึง margin ก่อน margin นะครับ margin สมมุติว่าผมมีบล็อกอยู่ 2 อันนี้นะครับ ปึ๊บ มันคือการกำหนดผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับคือการกำหนดรอบนอกกล่องถ้าสมมุติกล่องนี้ ผมกำหนดว่า margin ด้านล่างสามารถกำหนดด้าน margin bottom อย่างเดียวได้นะครับสามารถกำหนดแต่ละเฉพาะด้านได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกำหนดทั้ง 4 ด้านนะครับ ผมกำหนดว่า margin bottom เป็น 10ค่าถ้าบนกำหนดด้านบนนะครับ bottom เป็น 10 มันก็จะห่างลงมา อย่างนี้ 10 พิกเซล นะครับ กำหนดอันนี้ลงมา หรือคุณจะกำหนดกล่องล่าง คุณก็ต้องกำหนด margin top เป็น 10 พิกเซล เลือกได้นะครับ ว่าคุณจะกำหนดกล่องไหน แล้วแต่คุณจะกำหนดเองขึ้นมาครับผม นี่ก็เป็นการกำหนดระยะห่างของ margin นั่นเอง ถ้าไปดูตามดีไซน์แล้วนะครับ เราสามารถกำหนด margin ได้หลายส่วนเลย ผมขอเปิด ตัวดีไซน์ขึ้นมาอธิบายก่อนละกัน ครับตามตัวทฤษฎีเขาครับ margin นี้ เราจะใส่ว่า margin ขีด top margin ขีด left margin ขีด right margin ขีด bottom ครับ โอเค ผมมาเปิดดีไซน์ให้ดูนะครับ คู่ นะ ผมเปิดตัวดีไซน์ โอเค ไปดูดีไซน์นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วดีไซน์ตัว นะครับ ดูจากดีไซน์แล้วก็ พวกระยะห่างทั้งหลายแหล่นะครับ จะเป็น margin อย่างตรงนี้ครับ ระยะห่างตรงนี้ก็เรียกว่า margin left ก็ได้นะครับ ใส่ margin left เข้าไป นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงระยะห่างเนี่ยด้านบนนี้ก็ใช้ margin top อันนี้ก็ใช้ margin left margin right เนี่ยอันนี้ก็ margin bottom ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ margin ทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่ margin ตรงนี้ ตรงนี้ ด้านบนนี้ใส่ margin นี่ด้านซ้ายก็ margin left ไปเห็นไหมครับ margin จะใช้ประมาณนี้ ทีนี้ลองมาใช้กันดูครับ โอเค ผมจะใส่ margin ผมต้องการช่องว่างระหว่างเนี่ยครับเมนูนะครับ มี home about contact ผมต้องการช่องระยะห่างเนี้ยเพิ่มขึ้น ผมก็ไปใส่ดูนะครับ ตัวเมนูของเรา อยู่ที่นี่ นะครับ เราก็อ้างอิงที่ main nav ก่อนนะครับ แล้วก็ li นะครับ เรามาเขียนกันนะครับที่ style sheet ผมกำหนดที่ตัว โปรเจกต์นะครับ มาดูนะครับ nav main nav ใช่ไหมครับ โอเค ผมจะอ้างอิงตั้งแต่ nav ก็นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะอ้างอิงที่นี่เลยก็ได้ ไม่มีข้อแตกต่างครับ สามารถที่จะอ้างอิงได้ ถ้าผมอ้างอิงตั้งแต่นี่ก็ นะครับ ก็สามารถใช้อย่างนี้ครับ เพิ่มมาตรงใต้ nav นี้นะครับ nav มากกว่า main nav เขียนถูกไหมลองเช็คดูนะครับ มากกว่า li ลองใส่ margin left 10 พิกเซล เซฟดูครับ กลับไป refresh ดู เห็นไหมครับ ผมใส่ด้านซ้ายของมันนะครับ ทุกตัวทุก li ของมันก็จะมีทางด้านซ้าย 10 พิกเซล เห็นไหมครับ ซ้าย 10 อันนี้ซ้ายของ about ก็เป็น 10 ซ้ายของ home ก็เป็น 10 แต่เรามองไม่เห็นนะครับ ครับ โอเค ทีนี้เรามาใช้ padding padding ก็คือเนื้อด้านในใช่ไหมครับ เนื้อด้านในเนี้ยมันจะ ถ้าเราใส่สีเข้าไป padding นี้ไหมครับ ถ้าเรามีการใส่สีที่กล่องนี้เข้าไปปุ๊บ padding เนี้ยจะไปขยายสีนะครับ ลองมาดูครับจะเป็นยังไงครับ ผมบอกว่า padding left 5 พิกเซล ผมต้องไป padding ที่ตัวนี้นะครับ ตัว A ใช่ไหมครับ นี่ครับ ผมต้องมา padding ที่ A ครับ ผมลบออกนะครับ ผมต้องไป padding ที่ A นะครับ ผมก๊อปมาเลย มันวิ่งไล่นี่ ผมเข้าไปที่ A อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป padding ที่นี่ padding left 10 พิกเซล เห็นไหมครับ เนื้อสีที่อยู่ด้านในเห็นไหมครับ จะเป็น 10 พิกเซลทางซ้ายนะครับ ถ้าผมต้องการทั้ง 4 ด้าน ผมก็ใช้ padding ไปเลย อันนี้จะหมายถึงถ้า padding นะครับ จะหมายถึง 4 ด้านเลยนะครับ บนขวาล่างซ้าย เห็นไหมครับ ดูแล้วบนเยอะไปนะครับ บนขวาเยอะไปก็กำหนดได้ แยกออกมาได้นะครับ left เป็น 10 Right เป็น 10 นะครับ เราก็หมดเป็น top กำหนด top เป็น 5 พอ นี่ก็คือแยกออกมา bottom เป็น 5 พิกเซลโอเค เห็นไหมครับ ก็บนล่างก็น้อยหน่อย ทางซ้ายขวาก็เยอะหน่อย แยกมันออกมา นี่การกำหนดด้านในนะครับ ผมกำหนดด้านใน A ใช่ไหมครับ เพราะว่า A มันมีการใส่สีเอาไว้ที่ตัวนี้รู้สึกเราใส่ที่ตัว library ใช่ไหมครับ นี่ครับ เราใช้นี้คลาสร่วมเข้ามานะครับ เราใช้ var nav เป็นคลาสร่วมในนี้ถูกไหมครับ มันก็กระทบ ใส่สีใน A ใส่เป็น red เอาไว้ สีแดงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องการเนื้อสีของสีแดงเพิ่มขึ้น ผมก็ใส่ padding ที่ A เข้าไปครับผมแยกมาที่โปรเจกต์เพราะว่า บางส่วนมันอาจจะ padding ไม่เหมือนกันใช่ไหมผมก็เลยต้องแยกมาไว้ที่ส่วนของโปรเจกต์ซะ โอเค ครับ ทีนี้ ผมพูดถึงการใช้ margin กับ padding ไปแล้วนะครับ padding ลองดูในดีไซน์ดูปุ๊บ ลองมาดูครับว่าเราจะส่วนไหนที่จะเป็น padding ได้บ้าง เมื่อกี้บอกว่าตรงเมนูไปแล้ว ครับผม ก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ครับผม padding มาส่วนใหญ่เป็น margin นะครับผม โอเค ก็ประมาณนั้น ถ้าคุณต้องการเนื้อสีที่มันเพิ่มขึ้น คุณก็ใช้ padding แล้วกันเนาะ ส่วน border คุณเคยใช้ ผมเคยทดลองให้ใช้ไปแล้วครับ ใส่อย่างเช่นเนี่ยครับ แดงๆเนี่ย ขอบแดงๆนี้ นะครับ ก็ใช้ border เข้าไปได้ นะ แดงๆนี้ border เข้าไปได้ คุณสามารถกำหนดเฉพาะด้านซ้ายเหมือนกันก็ border ขีด left ใช่ไหมครับ ผมลองมากำหนดให้ดูนะครับที่ li แล้วกัน ผมบอกว่า border ขีด left 1 px solid solid ก็คือเส้นรูปแบบเส้นที่มันเรียบๆนะครับ มันสามารถกำหนดมีหลายแบบนะครับ มี dot มีความหนา มี dash เนี่ยครับ dot ก็เป็นแบบจุดนะครับ ใส่เข้าไปได้ ลองใส่เข้าไปดูได้ ตรงนี้ความหนาของเส้นใช่ไหมครับ solid เข้าไป นี่ก็สีขึ้นมา ต้องการสีเทา ผมเลือกเป็นฐาน 16 ก็ได้ครับ มาเลือกสีเป็นฐาน16เป็นสีเทานี้ เดี๋ยว li ทุกตัวครับที่อยู่ใน main nav มันก็จะมีเส้นด้านซ้ายมือ เห็นไหมครับนี่ครับด้านซ้ายมือ เอาละ ในกรณีนี้พวกเส้นพวกนี้ด้านซ้ายมือเนี้ยเขาก็ใช้แทน บางดีไซน์ที่มันจะมีขีดนะครับเคยเห็นไหมครับ อันนี้ ดีไซน์นี้มันไม่มีขีดนะครับบางดีไซน์จะมีขีดอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเขาใช้ border left อย่างเดียวก็ได้มันก็จะมีทั้งทุกอันใช่ไหมครับซ้ายซ้ายซ้าย home ก็จะมีซ้ายด้วยคุณก็ไปกำหนด ให้ตัวแรกมันเนี่ยไม่ต้องมีเส้นไปซะโดยใส่คลาสเข้าไปก็ได้นะครับ ง่ายๆ โอเค border ดูในดีไซน์แล้ว พวกนี้นะครับพวกนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับเส้นขีดเส้นใต้นี้เขาก็ใช้ border bottom มาขีดนะครับ ส่วนอันนี้ปุ๊บเขามีรอบเลยใช่ไหมครับก็ใส่ border อย่างเดียวให้มันสี่ด้านเลยครับ นี่ก็เหมือนกันครับสี่ด้านเลย นี่อันนี้ก็ border bottom เหมือนกันอันนี้อาจจะใช้ border อันนี้อาจจะเป็น div ตรงนี้ใช่ไหมครับคุมอยู่ เราก็ใช้ border top มีความหนาเท่าไหร่คุณก็ไปวัดดูนะครับ สมมติว่าคุณมีความหนาสัก 8 9 10 อย่างเงี้ยคุณก็ไปใส่ border top 10 พิกเซลสีอะไรก็ดูด นะครับ solid ซะ เนี่ยครับตรงนี้เส้นนี้ก็เหมือนกัน เมื่อกี้บอกแล้วนะครับเส้นใต้ของนี้ ก็อันนี้อาจจะเป็น H3 H4 ใช่ไหมครับคุณก็ใส่ border ที่ H3 เนี่ย H3 H4 เนี่ย border bottom มันครับ โอเค จบละ3ส่วน การใช้แตกต่างกันนะครับ margin กับ padding ใช้แตกต่างกันยังไงผมรู้ไปแล้ว <coughs> โอเค ทีนี้มาต่อเรื่อง shorthand shorthand ก็คือการเขียนไอ้พวกเนี้ย เมื่อกี้เนี้ยครับมา margin left margin right padding นะครับเขียนให้มันสั้นกว่าเดิมได้ นะครับ มันอย่างนี้ครับที่มันยาว นี่ครับอย่างเงี้ยครับ ผมเขียนถึง4บรรทัดเลยนะครับใช่ไหม shorthand เขาสามารถไป short ให้มันเหลือ1บรรทัดได้ นะครับ มันทำอย่างนี้ครับ padding ครับ ผมต้องใส่ไว้ในเครื่องหมายวงเล็บปีกกานะครับ enter ออกมา padding ครับ ไม่ต้องมาขีดต่อหลังนะครับแล้วก็colon ไปเลย เอาต่อด้วยค่าแรกนะครับค่าแรกจะเป็นค่า left นะครับ ไม่ใช่สิครับ ค่าแรกเป็นค่า top บนขวาล่างซ้ายนะครับ จำไว้ว่ามันหมุนเหมือนนาฬิกาครับ เข็มหมุนไปที่บนก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เข็มนาฬิกาหมุนทางขวาล่างซ้ายแค่นั้นเอง บนก็ 10 เอ้ยไม่ใช่ครับ บนเราไป 5 พิกเซล ขวาเราต้องการ 10 พิกเซล ล่างเราต้องการ 5 พิกเซล ซ้ายต้องการ 10 พิกเซล นี่ครับ แล้วก็ลบนี้ทิ้งไปได้เลย ตัว margin ตัว border สามารถทำแบบนี้ได้หมดนะครับ รวมทั้งตัว property หลาย ๆ ตัวที่มันมีขีดตรงนี้นะครับ มันสามารถไป shorthand ได้นะครับ คุณต้องการ shorthand แบบไหนคุณไปลองไป search เอานะครับ เช่นตัว background ใช่ไหมครับ มันสามารถ shorthand ได้นะครับ โอเค ทีนี้ลองมาดูกัน refresh แล้วปุ๊บเห็นไหมครับ ได้เหมือนเดิมเลย มีได้ padding เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่คือ shorthand แบบหนึ่งนะครับ สั้นลงเห็นไหมครับ ถ้าเราบอกว่า padding อย่างนี้ colon ผมเขียนไว้ข้างนอกอีกแล้วครับ แบบนี้แล้วก็ 10 พิกเซลอย่างนี้นะครับ ผมลบอันนี้ทิ้งนะ จะได้ไม่งงโอเคนี่ก็ถือเป็น shorthand แต่ว่าสี่ด้านมีค่าเท่ากับ 10 พิกเซลนะครับ ลอง save นะครับไป refresh เห็นไหมครับ เท่ากันหมดสี่ด้าน และมีอีก short หนึ่งครับแบบนี้ครับ สมมติว่าบนผมต้องการ 5 พิกเซล 10 พิกเซล มีแค่ 2 ค่านะครับ มันไม่ครบ 4 มันไม่ครบ 4 ด้าน มันจะคิดยังไง มันจะคำนวณยังไงนะครับ มันคำนวณอย่างนี้ครับ บน ขวา ล่าง กลับมานะครับ ซ้ายใช่ไหมครับ บน 5 ขวา 10 ล่าง 5 ซ้าย 10 จะวนอย่างนี้ นี่ เห็นไหมครับ ลองไปเล่น shorthand กันดูนะครับ ทั้ง padding ทั้ง border เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณอยากลองตัว property อื่นที่เป็น shorthand คุณก็ลองดูได้ครับ ไป search หาเอาสมมุติว่า CSS background shorthand background ก็มี shorthand นะครับ ลองคลิกลิงก์ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ long hand ครับ คือ background color สีอะไร background มี image image เป็นรูปอะไร background ต้องการการ repeat ของ background ไหม คือการปูวน loop อะครับ ปูพื้นเข้าไป background attachment อะไรก็ไม่ทราบ background position กำหนดตำแหน่งของรูปนะครับ นี่ครับเขาก็มา shorthand เป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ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 มีไหมเออตรงไหน shorthand ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับล่างๆนี้ปุ๊บกำหนดอย่างนี้ครับ shorthand สีเข้าไปก่อน สีเข้าไป URL image ก็เป็นตัวรูปภาพใช่ไหมครับ อันนี้ no repeat position บนขวา ขวาบน ประมาณนั้น โอเค ครับผมที่จบละเรื่อง shorthand default volume ความจริงค่า default ของมัน ผมก็จะความจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Box element โดยตรงนะครับ ความจริงค่าเริ่มต้นของ HTML เนี่ย เช่น ผมบอกว่าลองใส่ h1 ไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ ผมใส่ h1 นี่เป็น h1 ใช่ไหมครับ ลองใส่กันไปแล้วโดยที่ไม่ได้กำหนด CSS อะไรให้มันเลยใช่ไหมครับ แต่มันเกิดนะครับด้านบนมี margin หรือ padding เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ข้างล่างเป็น margin หรือ padding เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่คือ default ของมัน มีตัวหนาด้วย และตัวใหญ่กว่าชาวบ้านด้วย นี่คือเป็น default ของ h1 บางแท็กแท็กอื่นก็มี default ของเขาเองเห็นไหมครับส่วน display h1 เนี่ยก็มี display เป็น display block เช่นกันนะครับทำไมอย่างเช่น A เขาก็มีเห็นไหมเขามี display เป็น inline นะครับ default เขาคือ inline แต่คุณสามารถไปกำหนดเป็น block ได้นะครับ อย่าง h1 เนี่ยถ้าคุณไม่ต้องการ margin คุณก็ไปบอกว่า h1 margin เป็น0ไปซะ padding เป็น0ไปซะ คุณไม่ต้องการ h1 เป็นตัวหนา คุณก็ไปบอกว่า font weight เป็น normal ไปซะมันสามารถไปปรับเปลี่ยนค่า default ของมันได้นั่นเองอย่างเช่นตัวนี้ p เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรง p ก็มี margin ใส่ p paragraph ใช่ไหมครับเขาก็มี margin มี padding อะไรของเขาขึ้นมา ถ้าคุณต้องการให้มันติดกันคุณก็ไปกำหนด margin เป็น padding เป็น0ไปซะ อะไรไปซะ ก็ว่าไปนะครับ ผมลองมากำหนดให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ h1 ในดีไซน์มันไม่มีถูกไหมครับ แต่ว่า ในดีไซน์ไม่มีตัว header เลยใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้าง พูดง่ายๆครับเป็นดีไซน์แค่ mock up ครับ ความจริง จริง ๆ แล้วในเว็บไซต์เราควรจะมี h1 เพื่อให้ SEO มันจับค่าใช่ไหมครับ แต่ ในดีไซน์เป็น mock up เฉยๆก็ว่าอาจจะไม่ได้คิดถึงอะไรตรงนี้เท่าไหร่ ทีนี้ผมจะไปตกแต่งให้ h1 มันไม่มีนะครับ ให้มันหายไป ผมก็ไปกำหนด ดูสิ h1 ของเราอยู่ตรงไหน นี่ครับ h1 ตรงนี้ ผมบอกว่าใส่คลาสให้มันแล้วกัน ตั้งชื่อมันว่า class title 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 index นี่ ผมก๊อปชื่อคลาสมานะครับ ผมจะไปเขียนไว้ใน content ใช่ไหมครับ content ด้านบน banner ดูซิจะวางไว้ตรงไหนดี อยู่ในส่วนของโปรเจกต์แล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เกี่ยวกับ library เท่าไหร่ nav ปุ๊บ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันมาเพราะ ผมวางไว้ใต้ nav เพราะว่าตัว layout มันอยู่ด้านล่าง nav ใช่ไหมครับ ตัว layout มันอยู่ล่าง nav ก็วางไว้ใต้นี้ ผมก็สั่งว่า display เป็น none ไปซะ display none นี่จะมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหายไปเลย แล้วก็พวก layout เราก็จะขยับขึ้นมาเลย เราใส่ไว้เพื่อให้ SEO อ่านนะครับ ไม่ได้ให้คนอ่านใช่ไหมครับ เพราะว่าดีไซน์มันไม่มีไง นะครับ โอเค ทีนี้ ลองมาดูตรงนี้กันนะตรงนี้คอลัมน์นี้ รูปนะครับ มันตรงกลางใช่ไหมครับ เราสามารถกำหนดให้รูปตรงกลางโดยใช้ margin เข้าไปช่วยได้นะครับ เราเคยทำเมื่อตอนบทแรกๆแล้วนะครับ คือ margin 0 auto ไม่รู้มีใครจำได้อยู่หรือเปล่านะครับ มาดูกันแล้วกัน ตัวคอลัมน์เราอยู่นี่ อยู่ไหนเอ่ย คอลัมน์เรา ใครหาตัวโค้ดเราไม่เจอนะครับ กลับมาที่สลับที่นี่นะครับทับปุ่มดีไซน์ สมมุติ กดไปได้นะครับ ปุ่มดีไซน์ สมมุติว่าผมต้องการ จะกำหนด image ตัวนี้ให้มัน center ใช่ไหมผมก็มาจับไว้ จับตรงนี้ปุ๊บ แล้วกลับไปที่โค้ดเห็นไหมมันจะไฮไลท์ให้เลย อย่างนี้ใช่ไหม ผมสามารถกำหนดตัวนี้ ให้มันเป็นกึ่งกลางได้ โดยการวิ่งเข้าไปที่นี่ครับ wrap item ผมอ้างอิงคลาสจาก wrap item ก่อนแล้วกัน wrap item ปุ๊บ แล้วก็วิ่งมาที่ div ตัวนี้ แล้วก็เข้ามาที่ image นะครับ wrap item วิ่งเข้าไปที่ div นะครับ ผมไม่ได้อ้างชื่อคลาสเพราะว่าชื่อคลาสมันดันไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนะครับ นี่เป็นคอ1คอ2คอลัมน์2คอลัมน์3ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอ้างที่แท็บ div เลยเพราะว่ามันยังไงมัน div มันเหมือนกันนะครับ แล้วก็อ้างมาที่ image นะครับ img ผมลบก่อน margin left กับ auto margin right กับ auto ครับโอเคนะครับ การใส่ left และ right เป็น auto นะครับจะทำให้อยู่ตรงกลาง แต่ตัว image เนี้ยเราต้องใส่ property display ให้เป็น block ไว้ด้วยนะครับ มันถึงจะอยู่ตรงกลางให้เรานี่เห็นไหมครับส่วนที่ผมบอกว่าเราใช้ shorthand ได้นะครับ เปลี่ยนจาก margin เป็น 0 auto อย่างนี้มันก็จะวิ่งอย่างนี้ครับ บนเป็น 0 บนขวาขวาเป็น auto เห็นไหมนั่นก็คืออันนี้ ล่างเป็น 0 ซ้ายเป็น auto ก็เป็นอย่างนี้ก็ใช้นี้ได้เลยครับนี่ได้เลยครับนะครับกลางแล้วแต่เราดูแล้วเฮ้ยแต่ด้านบนมันมีช่องนะเราก็ไปวัดดูช่องประมาณสักข้างบนประมาณ 44 45 พิกเซลเราต้องการบน 45 แล้วครับ ใส่ไป 45 พิกเซล แต่นี้มันจะกระทบล่างด้วยใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าล่างเราต้องการ 45 พิกเซลไหม ดูครับ ดูข้างล่างปุ๊บเขามีขอบสักเท่าไหร่ 30 มันเริ่มไม่เท่ากันแล้ว เราก็ต้องเริ่มแยกแล้วครับ บนขวาล่าง 30 พิกเซล ซ้ายเป็น auto ถ้ามันค่ามันเริ่มแตกต่างกัน เราก็ต้องกระจายออกมาแบบนี้ครับนี่นะครับ ต่อไปตรงนี้ center เดี๋ยวตรงนี้ไปกำหนด align center เดี๋ยวเราสอนในเรื่องของบทถัดไปนะครับ จะมีเรื่องการตกแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับเว็บไซต์ของตัวเรา อันนี้ผมพูดแค่เรื่อง margin กับ padding ก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็จบแล้วครับประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ